วิปัสสนาภาวนา วิปัสสนาก็คือการรู้แจ้งเห็นจริง ตามสภาพของความเป็นจริง จะรู้แจ้งเห็นจริงในร่างกาย ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างนี้เรียกว่ารู้แจ้งเห็นจริง ถ้าไปรู้ถ้า ถ้าไม่รู้แจ้งเห็นจริงก็จะคิดว่าร่างกายไม่ควรจะแก่ไม่ควรจะเจ็บไม่ควรจะตาย อย่างนี้เรียกว่าหลงไม่ได้เห็นความจริงของร่างกาย ถ้าเห็นความจริงของร่างกายต้องรู้ว่าร่างกายต้องแก่ เป็นธรรมดาล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา ล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปไม่ได้ ต้องตายไปเป็นธรรมดา ล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ อันนี้เราต้องหมั่นศึกษาหมั่นสอนใจ ให้เห็นความจริงอันนี้ให้ได้ว่าต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ ความไม่แก่นี้เป็นไปไม่ได้ ความไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนี้เป็นไปไม่ได้ ความไม่ตายนี้เป็นไปไม่ได้เมื่อถึงเวลาของมัน อย่าไปฝืนธรรมชาติอย่าไปฝืนความจริงของร่างกาย เพราะการฝืนความจริงนี้เป็นการสร้างความทุกข์ทรมานให้กับใจ สร้างวิภวตัณหาขึ้นมา เวลาแก่ก็ไม่อยากแก่ พอไม่อยากแก่ใจก็จะทุกข์กับความแก่ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่อยากจะเจ็บไข้ได้ป่วย ใจก็จะทุกข์กับความเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะความไม่อยากเจ็บไข้ได้ป่วย เวลาจะตายก็ไม่ยอมไม่ยอมตายไม่อยากตาย มันก็จะสร้างความทุกข์ให้กับการเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ถ้า เห็นตามความเป็นจริงแล้วร่างกายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นของที่จะต้องแก่เจ็บตาย อนัตตาก็คือไม่มีตัวตนไม่มีใครเป็นเจ้าของร่างกายนี้ไม่มีใครอยู่ในร่างกายนี้ ไม่มีใครห้ามไม่ให้ร่างกายแก่เจ็บตายได้ มันเป็นเรื่องของ ธรรมชาติ ร่างกายนี้เป็นส่วนส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ที่จะต้องมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปเป็นธรรมดา ต้องสอนใจให้เห็นและ ยอมรับความจริงอันนี้ให้ได้ ถ้ายอมรับความจริงได้ ไม่ต่อต้านไม่มีความอยากไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เวลาร่างกาย แก่เวลาร่างกายเจ็บหรือเวลาร่างกายตาย ใจก็จะไม่เดือดร้อน ใจจะรู้สึกเฉยเฉย ใจอยู่กับความสงบของสมาธิ อยู่กับอุเบกขาวางเฉยได้ แต่ถ้ารู้ความจริงแล้วยอมยอมรับความจริงแต่ใจยังไม่เฉย ก็แสดงว่ากำลังของสมาธิยังมีไม่มากพอ ก็จะต้องไปเพิ่มกำลังของสมาธิ ต้องไปนั่งสมาธิให้บ่อยขึ้นให้มากขึ้น ให้มีอุเบกขา ให้มากขึ้นอยู่ในใจ จนกระทั่งสามารถวางเฉยได้ เวลาที่เจอความจริงของร่างกาย เวลาที่เจอความแก่เวลาที่เจอความเจ็บไข้ได้ป่วย เวลาที่เจอความตายนี้ ถ้าใจวางเฉยได้ใจก็หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ในระดับหนึ่ง หลุดพ้นจากความทุกข์ของร่างกายได้ หลุดพ้นความทุกข์จากของทุกขเวทนาได้